กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวพิจิกกันนะ ว่าในช่วงเดือนธันวาคมนะ โค้งสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ หรือชาวพิจิกท่านใดที่วางดวงลัคนาแล้ว ลัคนาของคุณอยู่ในลัคนาพิจิกก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกทุกๆท่าน รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาดูดวงเจาะลึกดวงความรักเป็นการส่วนตัวนะ แบบเฉพาะเจาะจงรายบุคคลสแกน คิว อาร์ Code มาค่ะ แอดไลน์ ดีตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ เราจะเปิดไพ่ความรักให้กับคุณนะ ไพ่ยิปซีความรักแล้วก็ไพ่ออราเคิลรักนะคะ เซตนี้เลยนะนะคะ หรือบริษัทห้างร้านใดนะคะ กลุ่มเพื่อนๆ เพื่อนฝูงนะคะ ที่จะทำงานปาร์ตี้สังสรรค์ ฉลองวันปีใหม่นะคะ เอ่อ หรือว่าวันเกิดนะคะ หรือว่างานเลี้ยงใดๆก็แล้วแต่ที่ต้องการให้หมอดาวไปออกอีเวนต์นะคะ ไป entertain นะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ดีตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่รักออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาความรักให้กับชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนธันวาคมได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพิจิกด้วยเถิดค่ะ สาธุ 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 อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีนะคะ สำรับนี้เป็นสำรับพระพิฆเนศนะคะ ยิปซีพระพิฆเนศนะคะ ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไรนะคะ คุณคิดอย่างไร โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณคิดอย่างไรคะ ชาวราศีพิจิก คุณได้ไพ่ King of Cup โอ้โห ชาวพิจิก คุณเป็นคนที่หลายๆคนน่ะ ที่เข้ามาชมรับฟังคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เออ นะคะ แม่ม่ายลูกติด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เออ นะคะ หรือว่าแบบเคยผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้วอ่ะ เป็นหนุ่มใหญ่ เป็นสาวใหญ่ อะไรประมาณนี้ <laughs> เออ นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นวัยขบเพาะนะ เออ นะคะ เป็นวัยที่แบบว่า สี่สิบ ขึ้นน่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ส่วนใหญ่นะคะ พิจิกนะ หรือไม่ก็ประมาณ สามสิบ ปลายๆนะคะ จนถึง สี่สิบ ขึ้นนะคะ หรือตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่แบบเข้าใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความรัก เป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวเองสูงมากนะคะ เป็นคนที่แบบเอาใจเขามาใส่ใจเราแคร์ความรู้สึกของคน แล้วขึ้นมาตรงกับตัวตนของคุณเลยนะนะคะ King of Cup เนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำโดยแท้ เป็นคนที่เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของใครหลายๆคนได้ดีนะคะ เป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสาร อาจจะแพ้ทางใครได้ง่ายๆอ่ะ เพราะว่าจิตใจคุณมันอ่อนโยนเกินไปนะคะ บางครั้งเนี่ยผ่านประสบการณ์ความรักอะไรมาเยอะแล้ว แต่ก็แบบว่ามักจะตกม้าตายกับแบบลูกอ้อนหรือว่า เอ่อ ทำให้คุณสงสารอะไรประมาณนี้ อืม นะ ชาวพิจิกนะคะ King of Cup อะ แพ้ทางกับคนขี้อ้อนอะไรประมาณนี้นะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบอ่อนระทวยอะไรประมาณนี้นะคะ คำพูดคำจาอะไรที่มันแบบว่ากินใจ คำพูดคำจาที่มันแบบทำให้คุณซึ้งอ่ะ คุณก็จะเป็นลักษณะแบบยอมทุกอย่างนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ต่อมา The World อ้าว ชาวพิจิกหลายๆคนอยู่ต่างประเทศนะเนี่ยนะคะ หรือคุณอยากจะแบบอยากจะคบชาวต่างชาติดูบ้างก็ได้นะคะ The World เนี่ยอาจจะเปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนเทรนด์ อยากจะคบกับชาวต่างชาติบ้างนะคะ หรือว่าหลายๆคนอยู่ต่างประเทศก็ได้ ชาวพิจิก อยู่ในต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือคุณอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม ศิลปะหัตถกรรม อืม นะคะ งานอาร์ต อื นะ งานร้านอาหารงานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่างานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ นะคะ The World เนี่ย นะคะ หรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีโชควาสนาที่ดีนะคะ มี The World มา คุณอาจจะมีกากบาทกลางฝ่ามือก็ได้ นะคะ เพราะว่าเป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามาเกิด มีบุญวาสนาที่ดีที่เคยทำไว้นะคะ ในอดีตชาตินะ ชาวพิจิกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ไพ่ต่อมาคุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีพิจิก คุณได้ไพ่ The Emperor โอ้โห ชาวพิจิกหลายๆคนเนี่ยนะคะ ตั้งรกรากอยู่ในต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจวาสนาบารมีดีนะ นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนทำอะไรจริงจัง นะคะ เป็นใหญ่เป็นโตได้ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ นะคะ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งได้ นะ ชาวพิจิกค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง ในชีวิตนะคะ มีสร้างหลักสร้างฐานอะไรให้กับตัวเองได้ เป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ เป็นคนที่มีแต่คนนับหน้าถือตาคุณนะ ชาวราศีพิจิก คนที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ทำงานในองค์กรต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็น ระดับผู้บริหาร ระดับสูงนะคะ หรือว่าเป็นผู้นำระดับประเทศก็ได้เช่นกันนะคุณเนี่ย แฮงแมน โอ้ย หลายๆคนนะ เหมือนที่บอกไปอะนะคะ ผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้ว นะ แล้วก็เป็นลักษณะที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ค่อยคาดหวังในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ นะคะ เรื่อยๆ ได้แต่รอเวลารอว่าใครจะเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ เอ่อ บางครั้งก็แอบถอดใจก็ได้นะ ชาวพิจิกหลายๆคนนะคะ ก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับความรักความสัมพันธ์นะ ได้แต่รอเวลาจังหวะและโอกาสดีๆที่จะเข้ามา หาคุณในชีวิตนะคะ บางครั้งก็หมดอาลัยตายอยากในความรักก็ได้ ไพ่ใบต่อมา Seven Pentacles ค่อนข้างที่จะร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ชาวพิจิกนะคะ ตั้งตัวได้แล้วอะไรได้แล้ว มีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ว อืม นะคะ หรือตัวตนของคุณอาจจะมองที่แบบว่าอยากจะมีใครดีๆสักคนที่รักคุณจริงๆเข้ามาหาคุณในชีวิตนะ คุณก็คิดแบบนี้ มันบาง บางมุมมันก็มีแอบคิดในเรื่องของความจริงจัง ในเรื่องของจะลงหลักปักฐาน แต่ก็ได้แต่รอเวลานะคะ รอว่าใครคนนั้นจะเข้ามาสักที นะคะ ชาวราศีพิจิก อ่ะไหนดูสิคะ เขาหรือว่าเธอคนนั้นเป็นใครเป็นยังไงบ้าง เขาหรือเธอคนนั้น อืม เป็นเมดิเชียน อือหือ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะเจอคนที่มีเสน่ห์นะ พูดเก่งคุยเก่งบุคลิกลักษณะดี มีเสน่ห์มากๆนะคะ ใช้ของหรูใช้ของแพง มีรสนิยมดี ฉีดน้ำหอมหอม แต่งตัวดีนะคะ วางตัวดี พูดจาน่าเชื่อถือนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งภาษาด้วยนะคะ เป็นคนรอบรู้มากๆ ทำอะไรก็แบบว่า ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดนะ หรือว่าเขาสามารถที่จะหยิบจับอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาไม่เคยทำนะคะ เมดิเชียนเนี่ย เป็นคนพูดเก่งมาก แต่ก็มีความกระล่อนในตัวเองนะคะ Magician ไหลลื่น เป็นคนไหลลื่น อ่ะ ไพ่ต่อมา Two of Wands เป็นคนมาจากต่างถิ่นแดนไกลเหมือนกันนะคะ หรือเป็นคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นกันนะคะ Two of Wands เนี่ย หรือว่าเป็นคนที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ เป็นคนเดินทางบ่อยๆ เป็นคนที่ทำงานในต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าเป็นคนที่มาจากแดนไกลได้เช่นกัน เก้าไม้เท้านะคะ เขาก็เป็นคนที่แบบว่ามีลักษณะที่แบบบางทีก็อยากมีแฟน บางทีก็อยากโสดนะ คนคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ย บางทีก็แบบเบื่อๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่แตกต่างจากคุณนะคะ ก็อยากจะหาคนที่จริงใจแต่มันยังไม่มีเข้ามาสักทีนะคะ ก็ยังคงเดินหน้าต่อที่จะหาใครคนนั้นให้เจอนั่นเองนะคะ ไพ่ต่อมาได้ไพ่อะไร The Justice เป็นคนจริงจังนะคะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนตรงๆ เป็นคนไม่เอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ใครเอาเปรียบด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจับผิดเก่งนะ เพราะว่าเขาฉลาดมากๆนะ คนคนนี้นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เขาหรือว่าเธอคนนั้นฉลาดมาก รวมถึงเขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะ The Justice เนี่ย ฉลาด เฉียบ นะ หรือว่าอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงราชการได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่าเป็นนักวิเคราะห์ อืม นะคะ เป็นคณะกรรมการ เออ เป็นผู้ตรวจสอบ เป็นฝ่ายตรวจสอบ อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ต่อมา Three of Cups อะ ชาวราศีพิจิก เขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ย เขาอยากจะมาเจอคุณนะ อยากจะ เดินทางมาพบคุณหรือว่าอยากจะมาเดทกับคุณ เออ มีโอกาสได้พบเจอกัน มีโอกาสได้พูดคุยกันนะเนี่ย มีโอกาสออกเดทกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ย มีโอกาสเดินทางมาหากัน มาพบเจอ มาพบปะ มาสังสรรค์ อืม Three of Cups มีโอกาสได้มาเฉลิมฉลองงานรื่นเริงอะไร ด้วยกันก็ได้ นะ มีโอกาสออกเดทนะ ชาวพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เราจะมาดูสิคะว่าไพ่รักออราเคิลอยากจะบอกอะไรคุณ อยากจะแนะนำอะไรในความสัมพันธ์ อืม ชาว ราศีพิจิกนะคะ คุณน่ะเคยถูกทรยศหักหลังมาก่อน เออ คุณเคยอยู่ในสภาวะที่แบบว่า แฟนนอกใจ อืม อยู่กับคุณ แต่แฟนคุณก็คิดถึงคนอื่นเนี่ย คุณเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาคนนั้นจะฟันฝ่าอุปสรรคใดๆทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่เอาชนะใจคุณนะ ชาวพิจิก เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ นะคะ ชาวราศีพิจิก อ่า ความรักความสัมพันธ์ จะเป็นลักษณะไพ่บอกว่า มีเกณฑ์ได้พบเจอกันอะไรกันนะคะ แต่อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก สบายๆนะคะ อย่าคิดว่า เขาเข้ามาในชีวิตแล้วแบบ จะต้องอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เออ จะต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับฉันตลอดไปนะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยอะไรต่อคุณมากนะคะ เขาอาจจะกลัวคุณรู้หรือว่าอาจจะกลัวคุณรับไม่ได้ นะคะ ตัวของเขาเอง นะ ก็เป็นคนที่เสน่ห์แรง เป็นคนที่แบบ มีคนที่แบบว่า เข้ามาหาเขาเยอะ นู่นนี่นั่นนะคะ ชาว ราศีพิจิกนะ ก็ขอให้คุณแบบว่า ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาในครั้งนี้ พัฒนาได้หรือไม่ได้อย่าง อย่างไร นะ ก็ อย่าไปคาดหวังในความสัมพันธ์อะไรมาก ก็ดูๆกันไปก่อนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อย่าเพิ่ง ไปด่วนตัดสินใจว่าเขาดีหรือไม่ดีหรืออะไร ก็ให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดูไปก่อนพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เรามาดูชาวราศี พิจิกคนที่มีแฟนแล้วกันบ้าง มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ คุณคิดอย่างไร คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ชาวพิจิกตัวตนของคุณได้ไพ่อะไร Three of Cups นะ มีการวางแผนกันไว้แล้วว่าจะต้องมาเจอกัน มาพบเจอกันนะคะ หรือว่าคุณคิดไว้คาดหวังเอาไว้ว่าจะต้องเจอกับเขา นะคะ จะต้องเจอกับเขา จะต้องแบบมา อยู่ด้วยกันในช่วงเดือนธันวา หรือว่าในช่วงสิ้นปีนะคะ อาจจะแบบคิดไว้ว่าจะต้องแพลน เอ่อ มาอยู่ด้วยกันเฉลิมฉลองร่วมกันนะคะ หรือว่าไปเที่ยวไปสังสรรค์ร่วมกันไปเฮฮาปาร์ตี้ ร่วมกันนั่นเองนะคะ ตัวตนคุณคิดแบบนั้นนะ ชาวพิจิกคนมีแฟนแล้วนะ ก็คือว่าอยากเจอเขานั่นแหละ The World อ้าว ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะแช่มชื่นนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีในแง่บวก นะคะ พิจิกหลายๆคนอยู่ต่างประเทศก็ได้ นะ หรือว่ามีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็ได้ นะคะ หรือว่าตัวตนของคุณอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามศิลปะ เสื้อผ้าหน้าผมงานออนไลน์นะคะ ดารานักร้องนักแสดงหรือว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศได้เช่นกัน นะ ห้าถ้วย อ่า บางครั้งก็เป็นคนที่แบบว่า โอ้ย ขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ ชาวราศี พิจิกนะคะ The Hierophant อืม นะคะ แต่ตัวตนของคุณก็สามารถดับในเรื่องของความทุกข์อะไรต่างๆนานาได้ด้วยตัวเองนะคะ บางทีก็เป็นคนสงบนิ่งนะคะ สามารถสงบสติอารมณ์ได้ด้วยศีลสมาธิปัญญาที่คุณแบบ อาจจะฝึกเอง เออ นะคะ หรือว่ามีดวงตาเห็นธรรมใดๆก็แล้วแต่ได้ด้วยตัวของคุณเองเช่นกัน นะคะ เป็นคนคิดดีทำดีนะ เป็นคนสายบุญนะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญ นะ กับเขาคนนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ หรือว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคน อาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืนก็ได้ งานที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ยั่วกิเลสของผู้คนนะ งานเทาๆดำๆนะคะ งานกลางคืน เออ นะคะ ในเรื่องของไนท์คลับผับบาร์ก็ได้นะ บางคนทำงานไกลบ้านไกลช่องนะ นะคะ หรือว่าตัวตนของคุณนะเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนก็ได้เช่นกันนะ ชาวพิจิกนะคะ แล้วเขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้น เป็น King of Swords อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนดื้อรั้นในตัวเอง เป็นคนไม่ค่อยยอมใคร นะคะ ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู อีโก้จัด ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะนะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ย อาจจะเป็นชาวยุโรปได้ด้วยเช่นกันนะ คุณอาจจะมีแฟนเป็นชาวยุโรปนะ หรือว่าเป็นอเมริกันก็ได้นะคะ หรือว่าเขาคนนั้นอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทหารตำรวจได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะ แฟนของคุณ เป็นคนมีเสน่ห์นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์เลยทีเดียว เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นะ มีเสน่ห์ ความคิดสร้างสรรค์ พูดเก่งคุยเก่ง นะคะ ชาวราศีพิจิก นะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ย บางครั้งคุณมีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังที่จะต้องได้รับการปรับความเข้าใจหรือเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกัน อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจของตัวตนของคุณกับเขานะคะ หรือตัวเขามีความหวาดระแวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ กับคุณก็ได้ นะคะ ชาว ราศีพิจิกนะคะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีความงอน มีความหึงหวง เออ หรือมีความหวาดระแวงสงสัยต่อกันและกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสิคะว่าไพ่ อยากจะบอกอะไร นะคะ ไพ่รักออราเคิลอยากจะบอกอะไรกับชาวพิจิก คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว เป็นความต่าง นะคะ เป็นความเหมือนที่มีความต่างนะ แต่ก็อยู่กันได้อย่างลงตัวนะคะ คุณกับเขานี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะคะ คุณชอบปลูกต้นไม้ ชอบทำอาหาร ชอบทำงานอดิเรก ที่มันพักผ่อนหย่อนใจ ที่มันทำให้คุณสบายใจ แต่ตัวเขาก็ยังชอบอยู่กับคอม ทำงานเคร่งเครียด ตอบคอมอยู่ ทำงานออนไลน์ นู่นนี่นั่น นะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย มีความเป็นอีโก้ในตัวของตัวเองนะคะ คุณกับเขาเนี่ยนะ ผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะ ร่วมหัวจมตาจมท้ายมาด้วยกันนะคะ สุขก็สุขด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ก็ขอให้คุณเนี่ย ปรับความเข้าใจกันนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางความไม่เข้าใจความหึงหวง นะคะ หรือ ความ น้อยอกน้อยใจอะไรต่างๆนานานะคะ แต่คุณกับเขาก็เป็นคู่ของกันนะ ก็มีโอกาสได้แต่งงานกัน บางคนก็อาจจะแต่งงานกันมานานแล้ว ก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ในสุดท้ายนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนะ มีความรักดีๆแบบที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจนะคะ ให้ชีวิตรักชีวิตคู่มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ชาวพิจิกมีแต่ความสุขในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ